รายงานผลการปฏิบัติกิจกรรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 กิจกรรมสืบเสาะอิสระ เรื่องสีธรรมชาติน่ารู้ โรงเรียนวัดอัมพวัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต 3 จากการเรียนเรื่องส่วนประกอบของพืชของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นักเรียนสังเกตและเห็นว่าส่วนประกอบของพืชแต่ละส่วน แต่ละชนิดมีสีสันที่แตกต่างกัน สีของพืชที่มีสีสันแตกต่างกันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หรือไม่
อันนี้ดอกอะไรคะเด็กๆดอกเฟื่องฟ้า
ดอกเฟื่องฟ้า
ดอกเฟื่องฟ้านะคะ เราสามารถนำไปสกัดสีได้ไหมคะ
ได้
ได้เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าดอกเฟื่องฟ้าสกัดได้สีอะไรนะคะนอกจากดอกเฟื่องฟ้าในโรงเรียนเราแล้วนะคะ ในโรงเรียนเรามีดอกอะไรไหมคะ เราลองไปสำรวจกันดูไหมนะคะดูอีกทีมีพืชชนิดไหนบ้างที่สามารถนำมาสกัดสีได้บ้างนะคะเราไปกันดีกว่ามาเร็ว ดอกอะไรเอ่ย ฮะไหนดอกสีส้มๆอันนั้นดอกอะไรคะ อันนี้ดอกอะไรเอ่ย
ดอก
ดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มเราสามารถนำไปสกัดสีได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ใช่ไหมแต่ทีนี้นะคะ ดอกเข็มนะคะ ลูกมันก็จะไม่มีสีที่ออกมาที่สวยใส สวยงามเนาะตัวนี้เนาะลูก เดี๋ยวไปสำรวจต่อนะคะ ว่ามีดอกอะไรบ้างหรือพืชชนิดไหนบ้างเนาะ อันนี้พืชชนิดไหนนี่พืชอะไรคะนี่อันนี้ต้นอะไรคะเด็กๆใบเตย
ใบ เต ย
ใบเตยสามารถนำไปสกัดสีได้ไหมอะ
ได้
ได้เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะ ว่าเราสกัดสีได้สีอะไรเนาะไปนอกจากใบเตยแล้วมีอะไรอีกไหมในโรงเรียนเรา
มี
มีเราลองไปดูสิ
จากการสำรวจพบว่าบ้านของนักเรียนแต่ละบ้านพบพืชที่มีสีสันดังนี้ ดอกอัญชัน ดอกดาวเรือง ดอกเฟื่องฟ้า และใบเตย จากนั้นทำการศึกษาข้อมูลการใช้ประโยชน์จากพืชชนิดต่างๆจากอินเทอร์เน็ต หลังจากศึกษาข้อมูลพบว่าส่วนของดอกและใบสามารถนำมาสกัดสีและนำไปใช้ประโยชน์ได้
อันนี้ดอกอะไรคะ
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง อันนี้ต้นอะไร
ต้น ใบเตย
ต้นอะไรเอ่ย ใบเตยอันนี้ดอกอะไร
อัญชัน
ดอกอัญชัน แล้วอันนี้ล่ะคะ
ดอกเรือง
ดอกเลยนะ
เรือง
ดอกเฟื่อง
ฟ้า
ดอกเฟื่องฟ้านะคะ ต่อไปนี้นะคะ เราจะมาทำการสกัดสีกันนะคะอันนี้ดอกอะไรคะ
ดาวเรือง
ดอกดาวเรือง อันนี้ต้นอะไร
ต้น
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ ดอกอัญชัน ดอกดาวเรือง ดอกเฟื่องฟ้า ใบเตย กะละมัง ที่กรอง จานสีพู่กัน แก้ว และน้ำเปล่า
ขั้นแรกทำไงคะ ให้นักเรียนเด็ดกลีบออกก่อนนะคะ เข้าใจไหมคะ เด็ดกลีบทุกอันเลยเนาะ
จะครับ
ทุกดอกนะคะ แยกเป็น ชามละดอกนะคะ ลูก เข้าใจไหมคะ แต่ละชนิด นี่หนึ่งชนิด อันนี้หนึ่งชนิด นี่ใบเตย ใบเตยฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเลยลูก จัดการเลย วรยา แกะเลยค่ะ แกะเฉพาะเอาดอกออกลูก
แกะเฉพาะดอก
ใช่ แกะเฉพาะดอกออกนะคะ
ออก
เอากีบขั้นถัดไปนะคะ เราจะเติมน้ำลงไปในใบไม้และดอกไม้ของเรานะคะ เพื่อให้มีน้ำหล่อเลี้ยง หลังจากนั้นเราก็ขยำ เข้าใจไหมคะ ขยำให้น้ำสีออกมานะคะ โอเค ถัดไป ขั้นถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำที่เราคั้นได้ที่เราสกัดได้เนี่ยมากรองใส่แก้วนะคะ 1แก้วเท่ากับ1
สี
สีนะคะ โอเคไหมคะเด็กๆ เริ่มจากสีเหลืองเลย สีเหลืองเทมา
สอง
ว่าง
แก้วที่สองเท่ากับสองแก้ว สองสี มันเหมือนสีเหลืองออกส้ม
ดาว ได้สีอะไรคะ
สีสับปะรด
ดาวเรืองให้ดอกให้สีอะไรเอ่ย
สับปะรด สีเหลือง
ดาวเรืองให้สีอะไร
เหลือ
สีเหลืองนะคะ ดอกดาวเรืองให้สีเหลืองโอเค ถ
ไปั
ดไป
สองได้สองสี
ถัดไป
สี
มา
น้ำเงิน
เทลงมา
สีน้ำเงินสุดท้ายแล้วกัน
ถัดไป
อุ้ย เทหกน่ะ
เอโฮ
ต่อมา เฟื่องฟ้าให้สีอะไรคะ ฮะ
สี
สีอะไรเอ่ย สี ดอกเฟื่องฟ้าให้สีชมพูนะคะ ต่อแป๊บนึง เอาสีเขียวก่อน สีเขียวมา
สีเฟื่องฟ้า
บางคนบอกเฟื่องฟ้า บางคนบอกอัญชันอันนี้
ชาน สี
สีน้ำเงินได้มาจากดอกอะไรคะ
อัญชัน
ดอกอัญชัน อันนี้สี
เขียว
เขียวได้มาจากอะไรคะ
ใบเต
ใบเตยอันนี้
ย
สี
ชมพู
ชมพูได้มาจากดอกอะไรคะ
เฟื่องฟ้า
ดอกเฟื่องฟ้า อันนี้สี
เหลือ
เหลืองได้มาจากดอกอะไรคะ
ง ใบเตยไม่เตย
ดอกอะไรสีเหลืองได้จากอะไรคะ ดอกอะไร ดาว
ดาว
เรือง
เรือ
ดอกดาวเรืองนะคะ บันทึกผลการให้สีของดอกไม้แต่ละชนิดนะคะ เริ่มจากใบอะไร
ใบเตย
ใบเตยหนูเขียนลงไปก่อนนะคะ ใบเตย
เขียนข้างล่าง
เขียนตรงกลางเลยก็ได้ค่ะ
เขียนแค่ใบ
เขียนใบเตย
เขียนข้างล่างก็ได้นะครับ เอ ดอเอยอเตย
เขียนได้ไหม
เขียนเป็นไหมล่ะ
เขียนเป็นไหมคะ สระเอ
ตอเอยอเต
ตอ
ไม่ใช่ไปเตลนะ
ไม่จริงอะไรอีกมาจาก
ไปเตล
ทีนี้อันที่สองดอกอะไรคะ
อัญชัน
ดอกอัญชัน เขียนไป เขียนได้ไหมคะ ต่อไปอันอะไรคะ
ดาวเรือง
ดวงดาวเรือง
ดาวเรือง
ดอก
ต่อมาดอกอะไรคะ
เฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้า
ทำเป็นไหม
ไหนดูซิ
เขียนไม่ทัน ครูครับก็เราไม่เขียนไม่ทันครับ
ดาวเรือง ดาวเขียนยังไงสะกดหน่อย
นี่ดาวเรือง
ดออาวอดาว
ดอ เนี่ยดออาบาดาวเรืองเหรอ
รอเอืองอเรือง สระอะไรก่อนข้างหน้า สระอะไร
เอ
สระเอก่อน
ก็
ดูของเพื่อน
เรือ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเอาคู่กันจุ่มสีนะคะ
สีไหนเอ้ย
ฮะ
ตาม
ตามเลยตามที่เราเขียนลงไปเลย 1 2 3 4 จุ่มลงไป แล้วก็
กี้ของเอคิวมา
เอาสีไหน
แม่
เอ้ย
ไหน
ทำไมมันเป็นสีแดง
อิว
มันเป็นสีแดงอยู่เลย
เดี๋ยว
จุ่มสีเขียวค่ะ
คือจุดสีเขียวนะ นี่ของรู้หน่อยคือจุดสีเขียว
ทำไมเป็นหนูซับน้ำก่อนลูกเผื่อมันไปในนี่
ยัง สีขาแดง
ไหนลองบายสิลองระบายดูสิ
สีอะไรอ่ะ
นั่นออกสีเขียว
ขาว นี่
ออกไหม
จากการทดลองพบว่า สีของดอกไม้ที่สกัดได้มีความแตกต่างจากสีก่อนสกัด และสีของดอกไม้ที่สกัดได้นำมาใช้งานศิลปะได้ แต่สีจะไม่มีความเข้ม เป็นน้ำ แห้งช้า และไม่ค่อยติดกระดาษ ขอบคุณค่ะ